นี่อย่าบอกนะว่าคุณคิดว่าผมช่วยผมชอบคุณนะหยุดมโนได้ละ ผมจะชอบผู้หญิงที่รู้จักแต่ชื่อ แต่ไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงได้ไง
4 5
ชีวิตใครชีวิตมันที่เดินเองแล้วกัน
6 7 8
ดีกว่าไหมถ้าลดได้ถึงริ้วรอยและจุดดำ ใหม่ Nivea Luminous 630 Anti Age and Spot Serum ช่วยลดเลือนจุดดำสะสม ให้ดูจางลงใน 2 สัปดาห์ และช่วยลดริ้วรอยร่องลึกด้วยไฮยาฟิลเลอร์ และซื้อลด 50%เพียง 399 บาท วันนี้ถึง 4 ตุลาคมนี้ที่วสันต์เท่านั้น
ดูหนังกันขาดเลได้ไง
กรอบอร่อย หนังเรื่องไหนก็ฟินขึ้นอีก เฮ้ยทำไมหนังหยุดอ่ะ
ก็เลยหมดอ่ะ
ฟินกันต่อเลย
จัดไป
ดูหนังทุกทีต้องมีเล
เรารักสีผมของเรา แล้วก็ไม่กลัวผมเสีย Garnier Color Naturals ด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติ10เท่า สีผมดูสวยเด่นชัดติดทนถึง 10 สัปดาห์ ปิดผมขาวถึง 100%พร้อม 6 เฉดสีสุดฮิต จำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำ
ใหม่รสดีซุปก้อน
เข้มข้นหมูคูณสองหวานหอมหมูคูณสองผสมผสานส่วนเอียวเล้งและขาตั้ง
ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
รีบไปกันเถอะ
ไปซิ่งเหรอ
ไปนั่งสบายๆ like a boss
พี่อยากวางมือแล้ว
นี่เลย รถผู้บริหารวิ่งน้อย พรีเมียมดูแลดี ที่รถโดนใจ .com
คัดมาแต่รถโดนๆที่รถโดนใจ
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White All 2 สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน 3 วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
ไหนเสื้องานแฟนมีตเย็นนี้
ซักแล้วจ้า
ยังไม่นับอยู่เลยอะ
ทำไงดีอะ
ลองนี่เลยโอโมพลัสสูตรน้ำโฉมใหม่ที่มี Duo Boost ช่วยลดกลิ่นอับหอมนาน 4 สัปดาห์ มั่นใจสะอาด หอมโฉมใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม Clear Men สูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม power factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
ต้องการก็คือ เมื่อเธอตายไปแล้ว ทุกคนก็จะไม่สงสัยในตัวฉันด้วย
คุณนาฏ
มันไม่มีใครทำร้ายพี่นาฏนอกจากตัวพี่นาฏเองนะครับ พี่ภพเขารู้สึกผิด เขาไม่เคยคิดอยากทำร้ายพี่นาฏเลยนะครับ
KA Aging Pro Day Cream and Night Treatment DD ครีมกันแดดแตงโม และเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บ ซอสปรุงอาหารแม็กกี้
คุณนาฏคะ